สบายดีมือกับมือนี้น้องทับสี่สี่ห่อนห่อนหน่ายน่าแก้วเลยน้องหนีน่องน่องทับสีม่านยังมือหนี้น่ะกินหมักแตงโมกับหมักแตงโมได้หลายพี่น้องน่ะั่นยุทธวิธีเนาะมือนี้ทั้งอ่ะมือนี้ทั้งอ่ะซองวัวไล่ผ้ามวนกาสีผ้าพีผ้าหนองมาเบิงบรรยากาศอยู่ที่ทั้งสวนนอกบ้านของทางวัวไล่เลยพี่น้องสวนของประชาชนอยู่ที่ทั้งบ้านห่วยเฮาเพิ่นกะได้มีปู่บัก บักแตงโมเดินตาทั้งบักแตงนั่นกัตตาลุกด้วยบักแตงสะอูพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศน้องท็อปไปเบิ่งเนาะไอ้น้องท็อปท่าเซี่ยวส้มเลยนี่ครับไปเลยพี่น้องไปเบิ่งเลยนี่พี่น้องสบายดีพี่น้องนี่อันนี้แม่นทั้งอ่ะเมาไล่กับน้องท็อปทินสวรรค์เหมือนกันได้มีโอกาสน้อพี่น้องเนาะได้มาเบิ่งสวนบักโมอยู่ที่นอกบ้านนี่พี่น้องเนาะอันนี้มันสวนบักโมโงพี่น้องเด้ออันนี้บักโมของเพิ่นกำลังจะไก่ไก่สิเก็บเลยพี่น้อง นี่น้องอ๊อฟปีกับใบของโง่เนาะมาเบิรงกันกันพี่น้องนี่แล้วทำอะไรสิผ้าพี่น้องอ่ะทำมาหยางน้ำกลนพ่อพี่ลูกนี่พี่น้องอันนี้เฮาสิมาเบิรงอันนี้แม่นสวนบักบักแตงซาอูอันนี้พี่น้องนี่นี่พี่น้องนี่นี่พี่น้องกับร่งกับร่งสิพ่อกริฟได้พี่น้องเนาะหรือว่าบักแตงกันตาลุกอันนี่พี่น้องเนาะอู้ยู่ฝุ่นนี่ร้ายหล่ะไปไอ้ท็อปไอ้ท็อปผ้าผ้าปลาลูกหยางเลย <Workers S 2> อันนี้บักแตงนะกันตะลุกดอกบักแตงสะอูพี่น้องนี่พี่น้องบักหมูกะหมากไงอะไรพี่น้องนี่เนาะเพราะว่าตอนนี้ก็เพิ่นกำลังอ่ากำลังอ่าไก่สิเก็บอีกแล้พี่น้องเพราะว่าสวนที่ว่าทางว่าไร่พามาเนาะอันนี้เป็นบักแตงสะอูบักแตงกันตะลุกกันเลยพี่น้องทา้งวันบ้านทังว่าไร่ในเอื้อนบักแตงสะอูพี่น้องเนาะ เบิ่งองลงกันเลยไปเหยียบทอปุ่นผ้าปลาลูกงาปทั้งเบื้องนะพุ่นบักแตงได้หลายลูกเฮ้ยอกูห้หลายหลายนะเพื่อนปลูกในบ้านในพี่น้องเมื่อนี้ทั้งน้องทอ็อผ้าเทียวนี่เป็นเดนืๆๆออ่องของการออฟฟี่นี่เพื่อนสิ้ผ้าพี่พ่อน้องไปเบิ่งบักแตงหลาย,ยดีพี่น้องหลาย,ยดีเพื่อนปลูกเพื่นอาศัยน้ำน้ำผวยได้พี่น้องเออแต่มันโตกุลกไปย่างเลยย่างเลยโอ้ย มื่อน,นี้ออฟฟี่เพราะว่าอยู่ที่ทั้งฟังเล่าทั้งบ้านทั้งปะไรนี่พี่น้องเพิ่นปลูกนะเพิ่นจะบนเน้นเน้นมากใหญ่เลยพี่น้องเพราะว่าเพิ่นจะเน้นแบบธรรมชาตินะครับพี่น้องนี่หมูโมก็คือการนะพี่น้องนี่มากับค้อนคางประมาณสามหรือสี่โลเนลยพี่น้องเนาะเพิ่นจะเน้นหมากใบใหญ่เลยพี่น้องเนา่หมูโมกเพิ่นปลูก เพราะว่าเกี่ยวกัะวันนี้เขามาเบิ่งบักแตงกันตะลุกหรือว่าบักแตงซาอูนี่เพิ่นกาปูเพิ่นกระโบน,นเน้นๆอันนั้นได้พี่น้องเ <c oughs> พิ่นกระโบนเน้นหมากใหญ่พี่น้องเพิ่นกาอิงตามอิงตามว่าเครื่องนึงจะเกิดจักหน่วยเพิ่นกระโบดเด้ว่าได้พี่น้องเเฮาพิ่นปูไว้ธรรมชาติเนาะนี่ทํามอไรจะพาพี่น้องไปเบิ่งหอบสวนพี่น้องเด้อไปเบิ่งหอบสวน หลังจากทั้งเบาะไร่ผ้าพ,พี่น้องเบิงบันเบิงสวนหอบแล้วนะพี่น้องเนาะและ้วจังสีซื้อน้ำมันซีมเนาะว่ามันสนะแส,สียสีหวานสำหรับพี่น้องโอ้พี่น้องโม่บางญ่ดีพี่น้องนี่บางญ่ดีพี่น้องไก่ได้พี่น้องไก่ที่สุกล่ะพี่น้องอันนี้ก็แม่น้ำนี่พี่น้องน้ำที่เพิ่น จูบขึ้นมาใส่ในพี่น mm ้องนี no. ่เนาะเป็นน้ำหัวไอ้น้ำหองที่ว่าเพิ่นเก็บไว้นะครับเพิ่นก็อาศัยจูบเป็นมาใส้กับพี่น้องนนี้แหละบรรยากาศของสวนในพี่น้องเนาะนี่เนาะหยาบโลดต้นได้หน่อยนะนี่จะหน่อยลายฮะฮะบรรยากาศห้องหอมบ๊อบไปไปต่อเลยไปดกิน ย่งางไปหาเจ้าของสวนเพลินพี่น้องามาดิไอ้ท็อปไอ้ท็อปบอบเฮดโบเฮดไอ้ท็อปเพลินสิพาย่างไปหาเจ้าของสวนเพลิน,นว่าสวนเพลินปลูกนี่ก,กะก็สิป,ประมาณสองเฮกตาร์แต่พีนนพ่น้องเน,น,น,นานะอันนี้อันอี้มากใหญ่ลงเนาะอันนี้อันนี้หมากใหญ่แห้ดิพี่น้องอันนี้พี่น้องโอูหมากใหญ่ เพราะว่าทั้งว่าไรมามาสวนกะเป็นวาาวส,วน,นนสวนที่เพิน่นกำลังไก่สิเก็บนะพี่น้องเพราะว่ากะเพิ่นก็มีหลายสวนอยู่ในบ้านนี่แต่ทั้งว่าไรก็เลือกเอาสวนที่ว่าเพิ่นกำลังไก่สิเก็บนะพี่น้องไม่พี่น้องเบิ่งไปไอท็อปพาไปเบิง่งพาไปหาเจ้าของสวนเในวันนี้ลูกเออในพี่นอ้องทั้งว่าไรสิไปพาพี่น้องไปเบิง่ง อันนั้นเจ้าของสวนเพิ่นที่เพิ่นปลู่กันนะพี่นอ้องเพิ่นก็นเป็นพระทศสนในบ้านในพี่น้องเนาะเพิ่นปลูกเพิ่นปลูกในสวนเนี่ยเคมีตั้งแต่หมักแตงโมกับหมักแตงกันเตลุกในพี่นอ้องเพิ่นปลูกอ่าเพราะว่าเพิ่นกะลังจากเลือกอยากให้จากหน้าแล้วเพิ่นก็นเอาหมักแตงกันเตลุกลงในพี่นอ้นองเนาะปลูกเห็นทำอะไรสิาพาพี่น้องไปเบิง่ง ไปทอปผ้าไปสัมผัสาจากคองสวนไปเลยปันซื้อยังนาตาสิรออยู่ก็มาปูักแตงหูได้หมากงหญ่ดีแท้ไปเลยทอปไปถามไปไหนทอทามเราซื้อยังเราทอเด้อไปไปลูกไปทามให้ไก่ดีลูกซื้อยังหอสิ ใครใครที S <S cow, ่ไม like, right. oh. mm ่ก hmm. okay. uh, ินล AP ุงม uh, like uh, right. ok uh, uh. ูนนี่สวนเจ้าอังเชียวไม่กินลุงมูนนี่สวนเจ้าอังกินบ่กินอันนี้อะไรพี่น้องสวนนี่พี่น้องนี่เพิ่นกัเป็นประชาชนในบ้านเนี่ยนงเพิ่อนกับตอนนี้เพิ่นกักําลังเพิ่นเดินเพิ่นเดินยังฮะเนาะลุงเพิ่นเดินเพิ่นเดินเพิ่นในที่ยังนี่นะเฮยเซียนมันเหมือนมดน่ฮะเซียนเซียนลุงมูนพริกเนาะข้าวนาบวพริกมันสิเป็นยังฮะลุงเบี้ย โโเออโบยโกมนันมันกับนวยนวยมะง,งามเนาะเออแต่ละมือตรงใ้เฮ็ดได้หนินบ่ะทุกมือแด้วบอลหนินะเออข้าวเซียนบ่ให้บ่ให้เพื่อนยังเพือ่อให้น,นวยเพงงิ่นโกมงามเนาะเอออันนี้ได้เพ,พาาี่น้องเพิน่นว่าทางว่าอะไรก็ถามว่าทางระเบ้าเฮ็ดยังเพิ่นว่าเซียนบักมโมพี่น้อง พริกนี่เพื่อยังเพื่อว่าให้ให้นวยมันนั่นม่นนี่พี่น้องบมื่อให้นวยมันบิดอันนี่เสนอให้นวยมันม่นให้นวยมันงามแต่เวลาเราออกเอาไปคายอะไรมันจังมันจังเป็นตะไน่เป็นตะไน่จะกินนะเะพี่น้องเนาะอันนี้มันจะคล้องสวนเอาตะหญ่เอาตะไน่อย่างเลยไปนั่มจะคล้องสวนมันไปเพราะว่าทั้งน้องท็อปเป็นไปอยากกิน Phân chát hải ở sẵn nó. Ui lạy liếc tay chân mũi lạy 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 จกเดือนนี่นี่ร่วมเบอร์ส่วนนี่จังไรคลายน่เดือนกวสองเดือนกวสองเดือนป้ายเนาะสององเดอกวสาเพือนป้าจีดได้พี่น้อเพราะว่าทังทังฟังเฮานี่เมนทอะไรก็ทานจาของส่วนห่มาประมันสองเดือนป้ายประมาณหกประมาณหกเจ็ดสิบวันนี่แหละพี่น้องเพิ่นก็ไรคลาย อันนี้ถ้าน้องชอบพี่จไปซีมปาพี่น้องโอ้หญ่ขนาดพี่น้องเนยงไมาูเอานอุบุบุบเอานนักแข็งลูกไปไปย่างส่คนทับไปว่อลูกน้ขนาพี่น้องพี่น้องหายไปเลยไปซีมกันเลยไปดูนย่างเลยวนี้ท้อย่างน้ำกลเป็นพลูกอันนี้พี่น้องสวนเพื่นปลูกกับประมาณสเฮกตาร์ปายันพี่น้อง พันปูป่ะแบบสบายได้พี่หน่อพันปูแดดพันทุหนาพันกับโบบีนสีดอ่นอันไดนพี่น้อพันพันโป้มขึ้นมใส่แล้วก็จะเป่งไปตามห้องนาไม่ได้พี่น้องนี่็หองหนาเพิ่อนได้พี่น้อหองหนาเราบรรจุน้ำมาเม่ก็เป่งมะไซรอดไปย่งไ้อพูพ่าบอกแตสูบนีล้วมเออยู่นูเออประมาณหกสิบวันหก 60ปลายบ้านก็ได้คลายปปไปนเนาะอันนี้แม่นมตามแต่ทวอะไรทำเจ้าของสวน,นมาเพิ่นกะกำลังปิดเขาเมื่อแต่ทำอะไรกัมาค้ำแล้วนิดนึงเพราะว่าประมาณหามุกเคิงในตอนนี้พี่น้องเนงาะเพราะว่าเพิ่นปิดเขาเมื่อคลายในพี่น้องลงตลาดมาเป็นเสาร์อันนี้ไปไ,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 ไปเลยท็อปยงางท้าหน้าไปเลยเป็นขนานปิดตกแต่งสูยไปนั่งผากินวันนี้เหรอ หน้าปีแทนเพิ่นกะปลูกปลูกฟังได้พี่น้องเนาะปลูกเมลไม่ปลูก,กแตงโมซาอูเพราะว่าสำหรับบักแตงซาอูนี่อยู่ทั้งสวนเพิ่นกาเพิน่นขายจีโต๊กอยู่ประมาณสฉพาะบักแตงกะ,ตะลุกกันพี่น้องโลนึงประมาณเศราหาบาทได้พี่น้องเนาะโลนึงเท่าไรเป็นเงินบาทถาไรเป็นเงินเล่ากับประมาณเจ็ดพันกีบ ตัวโลกเนาะแต่ว่าสําหรับบักโม่นี่ยการทำว่าไล่กับโมแน่ใจว่าเผลคล้ายเป็นโลหรือเปล่าเพราะว่าแต่ทางว่าไล่ถืออยู่ตอนนี้นะนี่พี่น้องะโอยอยิ้มใหญ่นี่ประมาณเส้าหาบาทเนาะแต่ว่าขั้นสร้างมวลน้ำหนักก็สิประมาณซีโลนี่พี่น้องะเส้าหาบาทเน,ะนะาะเพราะว่าแับน,นี้เรามาเบิ่งกินเลยพี่น้องนี่ ทั้งสตัวมมาถาเลออบปลาได้กตัวบอบปลาได้กตัวก็ได้นี่มาเลยพี่น้องายไก่นะั้งล่างข้างล่างเยบมอกันอกันติดสาสกันมึงเด็กๆมึงกำลังสิโมงนาะศสตร์กันจะเนาเออดูกินได้ไหมินกันเนาะานอย่วะานานอย่ลานนี่ เลยพี ð, say, ่น้องเรือากินหนงโมกันนี้มีกโมน้ำกินชดสูตรกินูในสวนชดสูด้พี่น้องเลยวนปลาดุงที่ตกแสบะสบแบายอันนีวนชดสูดพี่น้องนี่ได้กิของกันก่ได้กิขอแงกันแสบร้ายพี่น้องเลยชวน Hứ? bà mua tay bà mua tay nó mua tay bà mua mua tay bà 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 mua tay สุกอยพี่เนาะสุกนสอุกหยุพี่เนาะหนโโองสา้โอ้โหโอ้โหโอ้โหกนนะบัวาฟพี่มานังพี่แซ่บแซ่บเลครับใอ่ไหมครับ เอยป่าต่อสิเนาะ้าปนอะครับสดจากสวนเนาะสดจากสวนไปกลได้ไหมไกลกินได้หรอไกลกินไหมบางไวไกลมัตวก์กินขอบอกยบอกข้าวสา้าไ,ไ,ไกลน,นะ มันบกคันหรอกมันบกันมันมาแอมแบเาไปดอกันหอกบกูเด้เอะนกะคันไกลคันนะอันเด้อมันบกันหรอกออเลยี <c oughs> เบียร์ใช้าียู่นั่นั่งนั่นู่น่ับ กินสดๆจากสวนเีน่อมือนกันนะวันอือกันไรกนไรอันกันไรมันนะน้องนองน้องทอดเย่สีไปตม้มใหุกน้องทอดบบนี้กับน้นองทอดเอาไปปูน้องทอดหนมน่าไปปูแ่บพี่นอหม้ออไรผ้ามวนเอ้ยหอไรผ้ามวนหม้ไอรา,ารุน่านะ เขาต้องเอาในมาโปน้นะไปไปเป็นทีมอยู่ในขีดินบันนี่ไมันนเขาเพืด่ดทีมเขาไปบันนี่กันทีมบนัมบน,น,บนนี่กระใสบันนี่เขาไปบันนี่กระถองนานด้วยบันนี่มันก็นไม่เอ <Okay. S 2> าบอว้าเนี่ยพี่หลองโอ้โแ,แทบแทบโคจากสวนพี่หลองเลย <laughs> อันนี้แม่นแกล้งคาตาลูกมันจะมีสองแบบเลยพี่น้องแบบนึงกะ ใจไม่จะเป็นสีสีเหลืองสีนี้จะเหลืองแบบนึงจะเป็นสีแบบสีเขียวเป็นอ๋อตัวนี้จะกรอบไรซีมันก็กรอบนะครับมองไไรเอ้ยเวียก็กรอบแบบใดบอสเอบุศก์เสดด็จี่ไม่เอาพรักอพี่แตงโมง่ายๆมันบวนายไปยังกินหรอ น่ารักน่าน่าเสน้นน่ารกน้นมันก็เดี๋ยบอกเแร้งเสแบอกเลยเอ้ยเจ้าป่าต้นนี้เขาปล่ยมันีห้คนจะกินเ้าบอกบ่เลยพ่อโมนเปีะเก็บเอาของบ้าน มนีภาพี่น้องมากินแตงกัตตุกอยู่ในสวนโอ้แสบลาย อ๋ออปีกับย่านไก่คันเอางันปะลูกน้องอปีหย่านไก่คันเนาะส้ำหรับไก่คันนะซ้ำหรับคลิปนี้รับคันดอกซำๆรับคลิปนี้การุณากินหมกเต็งซาอูนไอ้บ้ารับคลินก่อนอืมอืมอาพี่น้องสำหรับมะฮอดนี่การซ้ำพ่อลูกมีออฟปีแล้วก็น้องท็อปทินสวรรค์แล้วก็ทั้งว่าไรพะมวน ภาพพี่พ่อน้องมากินบักแตงซาอูหรือว่ามากินบักแตงโมอยู่ที่ทางสวนแค้มบ้านกกกะะะน้องกะน้องทอดกะน้องทอดน่ารักของกะเจ้าเอาไปสนีได้ไปน้องเนอกพอกันในคลิปนากระไรกันทั้งเมื่อนาทั้งเมื่อไหร่เมอไหรกันก็หนักขึ้นนะเจ้าเมื่อนาทั้งบ่อไรจังสีพาพี่พ่อน้องไปเบิ่งบรรยากาศของของในสวนพี่น้องเนอกบอนีค่ะทั้งเมื่อไรก็ออกมากระคำแน่เป็นจะได้การฝากไว้พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเด้อ กิน,นดีพี่น้องบ๊ายบาย,บายาก,กินมากแตงโมกินมาแตงโมบ๊ายบายไปเลยบ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบาย